นี่คือระบบ Volvo Dynamic Steering นะคะพี่กล้วย
จ้ะ
ระบบนี้สามารถเซตค่าได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น เวลาที่ฟางขับรถไป ที่ที่ขรุขระฟางสามารถตั้งค่าพวงมาลัยอะหนักเบาตามที่ตัวเองต้องการได้เลย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ On the Road จาก Volvo Trucks ประเทศไทยและผมนะครับกล้วยนะครับจากฝ่ายการตลาด Volvo Trucks ประเทศไทยครับวันนี้นะครับผมมาพร้อมกับเนื้อหาที่มีความพิเศษมากๆเลยนะฮะแต่ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตเล่านิดนึงนะครับเกี่ยวกับเจ้ารถบรรทุก Volvo นะครับหลายๆท่านนะครับคงพอจะทราบกันอยู่แล้วว่ารถบรรทุก Volvo นะครับถูกออกแบบมาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์ระบบบังคับเลี้ยวระบบช่วงล่างแล้วก็รวมไปถึงความปลอดภัยซึ่งถือเป็นปัจจัยหลักของการพัฒนารถบรรทุก Volvo เลยนะครับและในปัจจุบันนะครับเราก็จะเห็นว่ามีนักขับนะครับจำนวนเพิ่มมากขึ้นในทั่วทุกมุมโลกเลยแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีนักขับที่เป็นเพศหญิงเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับและเนื้อหาวันนี้นะครับผมอยากจะพาคุณผู้ชมเนี่ย มาดูการขับขี่รถบรรทุกจากนักขับที่เป็นเพศหญิงวันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะครับเป็นวิศวกรผลิตภัณฑ์จาก Volvo Trucks ประเทศไทยนะครับพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านการขับขี่รถบรรทุกจาก Volvo Trucks ประเทศไทยนะครับผมขอเชิญน้องฟางนะครับและอาจารย์สุเทพนะครับ สวัสดีครับน้องฟางสวัสดีครับอาจารย์สุเทพครับ
สวัสดีค่ะพี่กล้วยสวัสดี สวัสดีค่ะ
น้องฟางนะครับขออนุญาตแนะนำก่อนเลยน้องฟางนะครับเป็นวิศวกรผลิตภัณฑ์จาก Volvo Trucks ประเทศไทยครับและอาจารย์สุเทพนะครับคุณหน้าคุณตากันอยู่แล้วนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการขับขี่รถบรรทุกจาก Volvo Trucks ประเทศไทยครับน้องฟางครับวันนี้ อาจจะต้องพอรู้ตัวแล้ว
รู้ตัวค่ะวันนี้ต้องขับรถบรรทุกวอลโว่คันนี้คันใหญ่ตรงนี้เลย
ใช่
จริงๆฟังก็เคยขับมาบ้างอะนะคะแต่ว่า
ครับ
วันนี้อยากลองอีกสักครั้งอะเนาะว่าแบบมันจะแบบขับง่ายเหมือนเดิมหรือเปล่า มาขับให้ทุกคนดู
<laughs> เอามาหาทุกคนดูน้องฟางนะครับก็จะมาเรียกว่าดีทำให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าต่อให้เป็นผู้หญิงที่แบบว่าสวยอ่อนหวานขนาดนี้เนี่ยพอมาขับรถบรรทุกวอลโว่ก็ต้องขับไม่ใช่สิต้องบอกว่าขับได้เช่นเดียวกันขับง่ายด้วยมั่นใจไหมครับน้องฟางว่าวันนี้ขับได้
ใช่ค่ะ มั่นใจค่ะ
มั่นใจ <laughs> แต่ไม่ต้องห่วงนะครับน้องฟางเพราะวันนี้นะครับผมมีผู้เชี่ยวชาญด้านการขี่รถบรรทุกจากวอลโว่ทรัคประเทศไทยอาจารย์สุเทพนะครับ
ครับผม
อาจารย์พร้อมไหมครับวันนี้จะสอนน้องฟางขับรถ
วันนี้ พร้อมเต็มที่เลยครับ ยินดีครับ
<laughs> อาจารย์บอกว่าอาจารย์ดีๆสอนน้องฟางให้ขับเลยนะครับเดี๋ยวพอ วันนี้อาจารย์สอนน้องฟางเสร็จปุ๊บน้องฟางไปสมัครเป็นคนขับรถได้เลยปะ
ได้เหรอคะ <laughs> ถ้าติดใจนะเออติดใจนี่แบบ
<laughs> ถ้าติดใจ ต้องชอบแน่นอน
ครับ
ถ้าน้องฟางกับอาจารย์พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขับกันเลยดีกว่าเนาะดูว่ารถเนี่ยมันขับกันง่ายขนาดไหนนะครับ
โอเค
ได้ค่ะ
พร้อมแล้วเชิญเลยครับน้องฟางฝั่งคนขับเนาะโอเคครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับผมกับน้องฟางและ
ค่ะ
อาจารย์สุเทพนะครับ เราก็มาพร้อมกันแล้วนะครับในรถ Volvo FH 13 400 คันสีแดงอันคุ้นเคยของเรานะครับน้องฟางพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะพี่กล้วย
น้องฟางบอกน้องฟางพร้อมมากที่วันนี้นะครับจะมาสาธิตให้ทุกคนดูว่าเป็นผู้หญิงก็ขับรถบรรทุกได้เช่นเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ
น้องฟางพร้อมแล้วเริ่มเลยครับเริ่มจาก
เริ่มเลยเนาะบิดกุญแจ
<laughs> โอเค
บิดกุญแจรอสักครู่
ปิดกุญแจ รอสักครู่รออะไรฮะ
รอให้สัญลักษณ์ของ Volvo ที่ขึ้นหน้าจอนะฮะ
อ่า
มันดับไปก่อนนั่นแสดงหมายถึงว่าความพร้อมของรถคันนี้ได้พร้อมสมบูรณ์ที่สำหรับการสตาร์ทและการขับขี่แล้ว
โอเค ครับ โอเค อ้าวน้องฟาง <laughs> สตาร์ทเครื่องแล้วตื่นเต้นปะ
คือ พี่กล้วยอะตื่นเต้นไหมเอางี้ดีกว่าฟังค่ะ
ตื่นเต้นมาก
ไม่ถามอาจารย์บ้างเหรออาจารย์ตื่นเต้นไหม
อาจารย์คาด belt ด้วยนะคะ
<laughs> ก็บอกว่าตื่นเต้นมาก
โอเค
โอเคน้องฟางพร้อมแล้ว ทำยังไงครับ ทำไงต่อ
กดเบรกมือก่อนเนาะ
จริงๆจริงๆรถรุ่นนี้เราไม่ต้องกดเบรกมือก็ได้นะ
กดเบรกมือ อ่า
อ่า
เพราะมันเป็นเบรกมือไฟฟ้า
มัน ใช่เวลาเราใส่เกียร์เนี่ยเราสามารถกดคันเร่งไปได้เลยรถคันนี้มัน auto delete ระบบเบรกให้อยู่แล้ว
อ่าโอเค
โอ้โห
ลองดูเลย
อัจฉริยะจริงๆนี่
เทพอัจฉริยะมากค่ะ
ลองดู
พร้อมแล้วไปเลยคร
พร้อมนะคะทุกคัน
บ ไปเลยครับออกตัวแล้วครับน้องฟาง
ไปค่ะ
เย้ไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> เอออ่ะ เราจะเริ่มจากยูเทิร์นใช่ไหมฮะ โอเค น้องฟังพี่ตื่นเต้นแทน
อืม รัศมีวงเลี้ยวแคบมากเลยค่ะพี่กล้วย
ลองเลี้ยวดูก็ได้นะ
อืม
ลองขับดู
โอ้ยพวงมาลัยขับง่ายมากค่ะ
อันนี้ก็คือ
นี่
จริงๆแล้วอ่ะพวงมาลัยของรถคันนี้ค่ะเป็น Volvo Dynamic Steering นะคะ
ครับ
อันนี้จะทำให้ผู้ขับขี่อะขับได้อย่างแบบไม่ปวดเมื่อยล้าค่ะพวงมาลัยบังคับง่ายมาก จริงๆจะบอกว่าง่ายกว่ารถทุกวันที่ฟังขับไปทำงานนี่ค่ะ
อืม อืม
จริงๆจริงๆขณะขับเนี่ย แม้กระทั่งพื้นถนนเนี่ยจะมีความเขาเรียกว่า มีความขรุขระอยู่
ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าพวงมาลัย Dynamic Steering เนี่ย จะนิ่งมากจะไม่รู้สึกมีแรงสั่นสะเทือนขึ้นมาบนพวงมาลัยเลย
อ่าครับ
ฟังขอเป็นความรู้หน่อยได้ไหมคะอาจารย์อย่างวิธีจับพวงมาลัยอย่างเงี้ยค่ะเราต้องจับยังไงอ่ะจับแบบที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ คือวิธีการจับพวงมาลัยเนี่ยคือเริ่มต้นเนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ย เวลาเราจับพวงมาลัยก็ต้องเริ่มต้นจากการปรับเบาะให้เหมาะสมกับวิธีการที่เราจะนั่งก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยเวลาเรายืดแขนไปให้สุดตรงด้านบนของพวงมาลัยนะอันนี้แขนเราจะตึงแล้ว
ค่ะ
หลังจากนั้นเราให้ ลูดมือลงมาให้อยู่ในระหว่างตรงกลางกึ่งกลางของพวงมาลัยให้ซ้ายขวาให้ตรง
อืม
อืม
ใกล้เคียงกัน
โอเค
นะฮะลักษณะแขนเราก็จะหย่อนลงมาอย่างนี้นะฮะสำหรับเหมาะสำหรับในการดึง
อ่า
เห็นไหม อันนี้เป็นวิธีการที่จับแล้วนิ้วโป้นะฮะก็ให้อยู่บนสันพวงมาลัยอย่างที่จับอย่างเงี้ยถูกต้องเลยครับอย่างเงี้ยถูกต้องเลย
นี่ถูกต้องใช่ไหมคะโอ้
นี่
ย
นักขับเป็นนัก
เยี่ยมเลย
อุ้ย
ขับแล้วเนี่ย <laughs> เราฟังเบรกหน่อยไหมพี่เสียว
พี่เสียวเลยอะขอโทษค่ะโทษค่ะ
เอ้ยขับได้เริ่มซิ่งแล้ว
เริ่มซิ่งแล้วว่าจริง
นี่เพิ่งจะแค่รอบเดียวเองเริ่มซิ่งเริ่มคล่องแล้วใช่ไหมเนี่ย
ๆใช่ใช่
คือไม่ต้องห่วงนะถึงจะเข้าโค้งแรงตัวนี้นะฮะรถคันนี้ก็จะมีระบบ ESP อยู่แล้วด้วย
อ่
อ๋อ
ในเรื่องของการเข้าโค้งที่เร็ว
า
แต่น้องฟังไม่ต้องทำให้ ESP มันทำงานก็ได้เนาะ
เออไม่ต้องใช่ไหมคะ พี่กล้วยอยากทดลองระบบ
ไม่เป็นไรพี่เกรงใจ
จริงๆก็ขับได้แล้วล่ะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคือน้องกวางก็เคยขับมาบ้างแล้วเนาะ
ครับ
นะครับพื้นฐานในการขับรถจริงๆต้องบอกเลยว่าแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยขับรถ
อืม
วอลโว่ที่เป็นลักษณะหัวลากแบบนี้มาก่อนนะ
ครับ
แต่ว่าพอขึ้นมาขับรถเนี่ยแต่พื้นฐานมีการขับรถเล็กได้อยู่แล้วเนี่ยจริงๆมันขับง่ายอยู่เลย
ครับ มันไม่ได้ยากเนอะ
ใช่ จริงไหมฮะน้องกวาง
จริงค่ะ
รู้สึกว่าขับง่ายขึ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเรามากันที่ สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับก็เป็นสนามปิดนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะว่า ทุกๆอย่างคืออยู่ในพื้นที่ปิดแล้วก็มีอาจารย์มาด้วยนะฮะ
ทัศนวิสัยดีมากเลยนะคะ
เป็นไงมั้งน้องฟางรอบสองแล้วรู้สึกว่า
สบายมากเลยค่ะรู้สึกเริ่มคุ้นเคยละ
อืม
แล้วก็รัศมีวงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันแคบแล้วก็ขับง่ายจริงๆประทับใจที่สุดคือพวงมาลัยเลย
ครับ
พอรู้สึกบังคับง่ายมาก
อืม บังคับง่ายวงเลี้ยวแคบ
ง่ายง่ายจริงๆค่ะ
อ่า
ง่ายแบบพวงมาลัยเบาเราแบบทุกคนน่าจะ image ว่า พวงมาลัยรถบรรทุกมันจะต้องแบบ
โอ้หนัก
หนักๆจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอลองมาขับรถโวโวแล้วอะ
อ่าอ่า ครับ
ขับง่ายค่ะขับสะดวกขับสบาย
อืมคือแป๊บเดียวก็ทำความคุ้นเคยได้แล้วว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่ค่ะใช่
ก็ยังไงก็อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกท่านเห็นได้ว่าต่อให้มันเป็นรถบรรทุกคันใหญ่ขนาดไหนนะครับผู้หญิงก็ขับได้เช่นเดียวกันก็พวกเรานะครับก็เรียกว่าดี ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักขับผู้หญิงแล้วกันเนาะที่อาจจะขับอยู่แล้วหรือว่ากำลังมีความคิดว่าอยากจะลองมาเป็นนักขับรถบรรทุกดูนะครับบอกได้เลยว่ารถบรรทุกวอลโว่ขับง่ายแน่นอนครับผม
confirm ค่ะ
ครับคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะครับน้องฟางก็ได้ไปขับรถให้เราดูกันในสนามและแล้วก็
ค่ะ
มีอาจารย์สุเทพครับนั่งไปด้วยครับน้องฟางครับ หลังจากที่ขับรถ Volvo FH คันนี้แล้ว รู้สึกอย่างไรบ้างกับการที่เราสวมบทนักขับ คือปกติน้องฟางแบบว่าเคยขับอยู่บ้างแต่ไม่ได้บ่อยแต่วันนี้ลองมาขับแบบจริงจังให้คุณผู้ชมได้ดูเลยขับแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับน้องฟาง
ค่ะ จริงๆจะบอกว่าตอนแรกตื่นเต้นมากใช่ไหม
อ่า
พอขึ้นไปนั่งเท่านั้นแหละ
อ่าฮะ
มันขับง่ายมากจริงๆค่ะอีกทั้งที่ชอบก็คือรัศมีวงเลี้ยวที่แคบมาก
อ่า ครับ
พวงมาลัยที่บังคับง่ายแล้วก็ทัศนวิสัยอะค่ะในการมอง
ครับ ครับ อืม
ต่างๆจุดบอดจุดอับอะเราเห็นทั้งเกือบทั้งหมดเลยอะค่ะ
ครับ อืม
รู้สึกว่า ติดใจอ่ะ
อ่า
เออ
<laughs> ขายรถที่ใช้อยู่เลยป้าแล้วมาซื้อ Volvo ไปใช้งาน
น่าสนใจค่ะน่าสนใจ
<laughs> น่าสนใจก็คือขับง่ายมากๆเลยแน่นอนในมุมของน้องฟางที่เป็นผู้หญิง คิดว่าพี่ๆที่เป็นนักขับผู้หญิงที่กำลังคิดว่าอยากจะมาขับรถบรรทุกหรือว่าเป็นนักขับอยู่แล้วแล้วยังไม่เคยได้สัมผัส Volvo เนี่ยน้องฟางคิดว่าเขาแบบถ้าขับแล้วเขาจะน่าจะต้องชอบเลยไหม
แน่นอนค่ะสำหรับพี่ๆนักขับนะคะผู้หญิงที่กำลังลังเลอยู่ว่าแบบอยากขับรถ Volvo Trucks คันนี้
อืม ครับ
หรือคันอื่นๆ
ครับ
แนะนำเลยค่ะ
ครับ
ถ้าได้ลองขับสักครั้งหนึ่งติดใจแน่นอนติดใจเหมือนฟางแน่นอน
อืม นี่ <laughs> น้องฟางยืนยันแล้วนะครับจาก
ยืนยัน
ผู้ที่ เคยขับบ้างไม่ได้ขับบ้างแต่วันนี้มาขับแล้ว confirm เลยว่าถ้าขับแล้วจะติดใจแน่นอน
ค่ะ
สำหรับอาจารย์สุเทพครับอยากให้อาจารย์สุเทพฝากถึงพี่ๆนักขับผู้หญิงหน่อยครับหรือว่าพี่ๆที่กำลังจะมาเป็นว่าที่นักขับผู้หญิงครับว่า ถ้าเขากำลังจะตัดสินใจที่อยากจะมาขับรถบรรทุกแล้วเนี่ยมีอะไรจะอยากจะฝากให้เขาบ้างครับอาจารย์
ก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะฮะสำหรับรถที่มีลักษณะคันที่ใหญ่โตขนาดนี้นะฮะอย่างน้องฟางที่ได้ขับไปเมื่อสักครู่นี้การขับขี่เนี่ยมันสามารถ control ได้ง่ายอยู่แล้วเพียงแค่มีพื้นฐานว่าเราขับรถเล็กได้ก็พอเคยขับรถเกียร์ออโต้มา
ครับ ครับ
แล้วพอมาขึ้นรถใหญ่เนี่ยผมจะบอกได้เลยว่าพอได้ขึ้นไปขับ ทดลองขับดูบ้างพอสัมผัสรถไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยจะรู้เลยว่ามันขับง่ายมากใช่ไหมน้องกวาง
ใช่ค่ะใช่
อืม
นะฮะ ก็อยากให้ คนที่คิดอยากจะขับรถสำหรับท่านสุภาพสตรีเนาะนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลย
ครับ
นะครับก็ลองดูนะฮะสำหรับรถ Volvo เนี่ยผมบอกได้เลยว่า ขับง่ายมาก confirm
นี่ครับทั้งอาจารย์สุเทพและน้องฟางนะครับ confirm กันขนาดนี้แล้วนะครับพี่ผู้หญิงนะครับ อย่าลังเลนะครับถ้าเห็นวิดีโอนี้แล้วอยากจะไปลองขับแล้วตัดสินใจเป็นนักขับสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับโดยเฉพาะรถ Volvo มีทั้งความสะดวกสบายปลอดภัยแน่นอนและสำหรับวันนี้นะครับรายการ On the Road นะครับต้องขอขอบคุณน้องฟางนะครับขอบคุณอาจารย์สุเทพมากนะครับแขกรับเชิญของเราใน่วันนี้นะครับและต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับถ้าหากว่าชอบรายการของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ขอบคุณคะ
Subscribe ไปด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมอาจารย์สุเทพและน้องฟางนะครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย